หน่วยการเรียนรู้การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เรื่องลักษณะทางพันธุกรรม สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมหน้าเราแต่ละคนจึงมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับคุณพ่อคุณแม่ หรือเพราะเหตุใดพี่น้องในแต่ละครอบครัวจึงมีหน้าตาละไมคล้ายคลึงกัน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละครอบครัว ถ้าสงสัยเราไปเริ่มค้นหาคำตอบของคำถามเหล่านี้กันดีกว่าค่ะ คำตอบกำลังรอเพื่อนๆอยู่แล้วในบทเรียนเรื่อง ลักษณะทางพันธุกรรม ไปกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช ต่างมีลักษณะเฉพาะ และแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น จากตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เพื่อนๆเห็น จะเห็นว่าหนูกับแมว มีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คราวนี้เพื่อนๆลองหันไปรอบๆ สังเกตบุคคลรอบตัวดูบ้างนะคะ เพื่อนๆจะพบว่าแต่ละคนมีลักษณะที่แตกต่างกัน บางคนมีตาชั้นเดียว บางคนตาโต บางคนผมหยิก บางคนผมตรง ซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นต่อๆไป ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่กล่าวมาทั้งหมด มีความเกี่ยวข้องกับคำว่า ลักษณะทางพันธุกรรม ถึงตอนนี้เพื่อนๆคนเก่งบอกได้ไหมคะว่า สรุปแล้วว่าลักษณะทางพันธุกรรมหมายความว่าอะไร ถ้ายังไม่ทราบไปฟังคำตอบจากพี่ยูเรนัสพร้อมกันเลยนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมมีหน่วยที่มีคุณสมบัติควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า พันธุกรรม หรือกรรมพันธุ์ การศึกษาพันธุกรรม และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์ของการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิต จากรุ่นหนึ่งไปรุ่นหนึ่ง เราจะเรียกว่าพันธุศาสตร์ค่ะ ในการสังเกตลักษณะทางพันธุกรรม เพื่อนๆสามารถสังเกตได้จากสองประเด็นดังนี้ หนึ่ง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเกตได้ง่าย ได้แก่ ลักษณะรูปร่าง หรือลักษณะอื่นๆภายนอก เช่น ลักษณะเชิงผม สีผม การมีติ่งหู หนังตา การมีลักยิ้ม ลักษณะขวัญที่ศีรษะ ความสามารถในการห่อลิ้น หรือความสามารถในการกระดกโคนนิ้วหัวแม่มือเป็นต้น สอง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเกตได้ยาก ต้องใช้วิธีการซับซ้อนในการสังเกต เช่น หมู่เลือด สติปัญญา ความถนัด และโรคต่างๆ ค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมทำให้เราสังเกตเห็นความเหมือน และความแตกต่างกันของสิ่งมีชีวิต ซึ่งพบว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ จะทำให้ลูกที่เกิดมามีลักษณะเหมือน หรือคล้ายคลึงกันกับพ่อและแม่ของตนเอง แต่ก็มีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันบ้าง ซึ่งลักษณะที่แตกต่างกันนี้ เกิดจากความแปรผันทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ ความแปรผันทางพันธุกรรม มีผลทำให้สิ่งมีชีวิตมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกัน สามารถจำแนกประเภทของลักษณะทางพันธุกรรมได้สองประเภทคือ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่อง กับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่อง เราไปศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมประเภทแรกกันก่อนนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่อง เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียว เช่น มีลักยิ้ม หรือไม่มีลักยิ้ม มีติ่งหู หรือไม่มีติ่งหู ความสามารถในการห่อลิ้นได้ หรือห่อลิ้นไม่ได้ สำหรับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่อง เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างเด่นชัด เช่น ความสูง น้ำหนัก โครงร่าง สีผิว ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์ และสิ่งแวดล้อมร่วมกัน เช่น ในเรื่องของความสูง ถ้าร่างกายได้รับสารอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ และมีการออกกำลังกาย ก็จะทำให้มีร่างกายสูงได้ ดังนั้น ความสูงจึงเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างเด่นชัดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่า สิ่งที่มีอิทธิพลกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคืออะไร เก่งมากค่ะ คำตอบคือยีน ยีนเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ซึ่งตัวอย่างลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยีน ได้แก่ หมู่เลือด โรคตาบอดสี ส่วนลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่าง อาจถูกควบคุมโดยยีนร่วมกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ สีผิว สติปัญญา น้ำหนัก และส่วนสูงเป็นต้น ว่าหมดเวลาซะแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คราวหน้ากับหน่วยการเรียนรู้เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ส่วนจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย